สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมอิชินเคยนะครับกับ G-Not UR ประกายแสง 5 ดาวม่วง NuTTy นะฮะโอ้โหตรงนี้ฮะ มาแล้วครับ G-Not 5 ดาวม่วง passive พิเศษกัน3 46 ล้านนะครับผมไปในศึกฮีโร่กันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา จีนอส5ดาวม่วงนะครับทำอะไรได้ครับพิเศษ passive มันต้องเพิ่มใช่ไหม passive เริ่มสนามได้รับ 80% ลด damage ที่ไม่ติดคีหลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวจะระเบิดและชำนาญเผาไหม้ที่บนศัตรูเพิ่มค่า HP ถาวรกับตัวเองนี่ฮะระเบิด 500% ระเบิด 500% ครับ แล้วก็ถ้าเกิดชำนาญเผาไหม้1ครั้งจะถูกเปลี่ยนเป็น damage ระเบิดทันทีนะครับผมนี่คือ5ดาวม่วงก่อน Goketsu เข้า Goketsu จะเข้าวันที่1นะครับผม Goketsu UR ถ้าใครจะฝากสุ่มก็ทักมาวันที่31ได้แต่อันนี้คลิปจะลงวันที่30นะครับส่วนวันที่31ผม spoil ไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นเขตศึกดวลไร้ที่ที่สุดประจำสัปดาห์แล้วเป็นโหมดเอาจริงเอาจริงแบบ400ล้านไงอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน400ล้านแบบไม่มีจีนอสแต่เราต้องไปรีวิวจีนอส5ดาวม่วงก่อนที่ Goketsu จะเข้าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ครบ loop แล้วนี่ได้แชมป์ฮะเจอชาโอชิรอบชิงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะรีวิวจีนอส5ดาวม่วงมาครับ X Burner Air ครับสุดยอดแล้วจบเกมเลยหรือเปล่าครับตรงนี้หมดเอาจริงครับทีมงานบอกว่าเราแพ้ไม่ได้นะครับตรงนี้เราแพ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับมาครับจังหวะนี้วิชาดาบแสงดาบประกายแสงครับมาก่อนครับลัดเชิญมาจังหวะนี้ปาดมาก็ติดชำนาญบทยี่ทุกตัวครับของแท้และแน่นอนของจริงมาใบมีดหมุนวนควงกันมาแล้วปาดมาณจุดๆนี้ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามมีซุยริวด้วยแต่เราได้เสียงแห่งความหวังครับ King Engine นะครับไล่ติดกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวดูครับ เสาหลักเพลิงครับ X Burner Air ครับสุดยอดแบบอาวุธเฉพาะ3ดาวสุดหล่อเท่4ดาวสุดหล่อเท่แล้วก็5ดาวม่วงแล้วเปี้ยงไปจังหวะนี้ มาเลยครับก็มาเลยครับรอราชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลยัดหน้าไปอัปปะทึมมา โหแรงแรงจัดๆแล้วสวัสดีอัลลี่ด้วยครับเสาหลักไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเหรอเฮ้ยเมื่อกี้นี้พิกเซลมันแตกพิกเซลมันแตกเกิดอะไรขึ้น วรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลวชึมปาชึมแอนดี้สวัสดีด้วยครับฮัลโหลแอนดี้ Good evening long time no see bro โอเค
みん なが俺の肉体を見ている。
when you see you again later goodbye no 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 welcome welcome มาครับม้าเหล็กจู่โจมอากระทืบโลมานะจุดๆนี้ใครเข้ามาใหม่กดไลค์กันด้วยนะครับผมตรงนี้แล้วเสียงความหวังครับมาแล้ว King Engine ครับ King Engine ปัดชืด
ミサイル発射。
ปัดชืดแรง สุยหัสโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นนะโอ้โหไม่ได้เห็นกันมานานจัดๆจริงๆฮะตรงนี้ฮะโอ้โหติด stun นะติด stun 3ตัวตรงอีคือย่งครับโอ้พี่บาจะชนะได้อย่างไรครับตรงนี้ครับแล้วซอมบี้แมนลงไปนอนกองกับพื้นครับแล้วมาแล้วครับ X Burner Air ครับเสาหลักเพลิงครับ X Burner Air ครับสุดยอดนะตรงนี้ X Burner Air ตายหมดครับโอ้โห นี่ฮะความโกงของ จีนอส ครับ ความโกงของ จีนอส UR ครับก่อนที่ Goketsu จะเข้าครับตรงนี้ฮะประชืดมา X Burner Air อีกแล้วครับเสาหลักเพลิงครับขั้นสุดยอดนะแต่บอกไว้เลยนี่คือศึกดวลฮีโร่ครับเพราะฉะนั้น Goketsu มา ก็ไม่มีผลครับกับศึกดวลฮีโร่ครับตรงนี้วรชาไปอีกทีหนึ่งนี่ไงนี่ไงหายหมดไงระเบิดเพี้ยไงระเบิดเพี้ยโทโทอิคิโยมาไม่หวั่นแม้หวั่นมามากหรือเปล่าไม่หวั่นแม้หวั่นมามากแล้วดาร์กชายซูเปอร์ลอยได้ชายลงไปโดนกับพื้นแล้วเสียงความหวังครับมาครับณจุดๆนี้โอ้โหคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่าคลิปมันจะโอ้โหซุยริวไปหวั่นแล้วรถคิงติดโล่ฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าเราเจอใครบ้างครับในศึกดวลฮีโร่ครับ นี่เจอรอบชิงฮะแล้วจบใน two turn kill แล้ว two turn kill ครับไม่ใช่ one turn kill แต่เป็น two turn kill แล้วเปี้ยงไปจังหวะนี้ฮะ แล้วแน่นอนครับไล่ ulti ครับเสียงความหวังครับแล้วจะปิดฉากด้วย S Burner Air สุดยอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะลูกโตก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPMBCM อีกครั้งด้วยนะสมาชิกครับเสาหลักเพลิง X Burner Air ขั้นสุดยอด เรียงเรียบร้อยฮะโอ้โห แล้วก็คว้าชัยชนะไปครับจะเจอจีน่าวูดรอบรองชนะเลิศจะเป็นอย่างไงเชิญรับชมครับผม โอ้โห มาครับจัดทีมเหมือนกันจัดจริงๆฮะโอ้โหแต่ว่าฝั่งจีน่าวูดแน่นอนครับฝั่งจีน่าวูดมีอะตอมิกครับที่ได้เปิดก่อนแล้ววิชาดาบแสงดาบประกายแสงแล้วนาตีฟาดมาจังหวะนี้ก็รับแรงกระแทกอย่างไหวชิวแต่ติดชำนาญบวกขี้ทุกตัวของแท้และนอนของจริงแล้วใบมีดหมุนวนควงกันมา ไหลตีมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหแล้วจีน่าวูดเปิดก่อนด้วยฮะ X Burner Air ครับเสาหลักเพลิงครับขั้นสุดยอดฮะนี่เราจะไม่แพ้ใครครับเราจะใช้กระบองเหล็กในการฟาดฟันนะตรงนี้ฮะ ไปครับเปิดเปิดเปิด ปุชแล้วมาครับตรงนี้วิชาดาบแสงดาบประกายแสงป่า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 ไป ไปหวั่นแล้วหนึ่งตัวฮะนั่นก็คืออัศวินจักรกลครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงนั่นเองแล้วไปมีหมุนวนควงกันมาครับโอ้โหซอมบี้แมนต้องลงไปนอนกับพื้นแล้ววิชาดาบแสงดาวอีกอย่าหน้าจังหวะนี้โอ้โหชนะได้อย่างไรครับตรงนี้ชนะได้อย่างไรครับโอ้ไปไม่หมุนวนครับเราเพิ่งถึง turn เราเท่านั้นครับโอ้โหไปครับฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซก็ป้าป้า เปี้ยงปัดชึมโอ้โห29นี้ต้องไปตัดแว่นแล้วเหรอโอเคครับตรงนี้ตาเบลอไปหมดตรงนี้ไม่ไหวอะมาดูใหม่ครับสวัสดีด้วยครับสุภวัฒน์ฮะโอ้นนท์จะสวบคุมครับผมปลดแบนวันนี้ครับเอาตัวอะไรมาเล่นดีครับโอ้ต้องรอเลยครับนี่เฮ้ย จีนอสไม่ได้ใช้ฮะสำหรับจีน่าวูดครับน่าจะเป็นกระบองเหล็กครับโอ้โหรีวิวเช่นใด รีวิวเช่นใด โอ้โห รีวิวเช่นไร สิงความหวังครับสวัสดีครับ EST Starboy ฮะโอ้โหชื่ออย่างเท่ครับ S Starboy S Starboy แล้วโอ้โหฟาดมาพระเจ้าแล้วซุยริวติดโล่ฮะแน่นอนว่าผมว่า ชนะเพราะกระบองเหล็กเหมือนเดิมแน่นอนเลยเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่านี่เรารีวิว จีนอส 5ดาวม่วงนะ รีวิวจีนอส5ดาวม่วงนะมันจะเป็นยังไงเนี่ย
どんどん行くよ。
มันจะเป็นยังไงครับนี่ฮะหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตครับเดินหน้าซุยริวไปก่อนแล้วตรงนี้ครับเอาละครับแล้วก็ลัดหน้าข้างหลังอ่ะข้างหน้า
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
อ่ะข้างหน้า
どんどん行くよ。
ลงไปนอนหรือเปล่าตรงนี้เรียบร้อยครับซุยริวแล้วตัว damage หลักก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วสำหรับจีน่าวูดครับแล้วเสียงความหวังยัดหน้าใหม่ทีดาปาชืดมาตรงนี้เราโหราชาแล้วฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลอาวุธสีดาวสุดหล่อที่เราฟาดใส่ อะตอมิกครับตรงนี้โอ้โหติดโลกกันไปครับแล้วระเบิดเพี้ยกันมาแล้ว X Burner ครับเสาหลักเพลิงครับ X Burner ครับสุดยอดปาดมาตรงนี้ก็ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากอยู่แล้วครับระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ย วิชาดาบแสงดาบปากกาเสงเงี้ยป้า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 ไอเราก็เวลาตากแอร์นานๆมันแสบจมูกแต่ถ้า ตากอุณหภูมิก็ไม่ลดถ้าไม่ตากก็อุณหภูมิก็ไม่ลดใช่ไหมโอเคแล้วเสียงความอ่อนแล้วกระบองเหล็กตัวเดียวก็ตรงนี้เอาฟากันหนำจะละเปียงเปียงเปียงไปปัดชึมปัดชึมไปติดโล่ไปดิติดโล่ไปดิจังหวะนี้มาดิครับจาน กระบองเหล็กตัวเดียวอีกแล้วกระบองเหล็กตัวเดียวช่วงนี้ดูแลตัวเองกันตัวเอง ดูแล ตัวเองกันด้วยนะครับพี่นัตตี้โอเคครับ ขอบคุณครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมฮะ แล้วมาจังหวะนี้ไปไม่หมุนวนควงกันมา ปึ๊บมา แล้วก็ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยมาครับ Expert Air ครับเสาหลักเพลิงขั้นสุดยอดเอาอีกแล้ว Expert Air เปี้ยงมารับแรงกระแทกอย่างไหวชิวอย่างไหวชิวเสียงความหวังไล่อันติมาอีกทีนึงโอ้โหจีน่าวุฒโคตรตึงเลยว่ะจีน่าวุฒโคตรตึงจีน่าวุฒโคตรตึงวิชาดาบแสงดาวประกายแสงบีเอ็มสวัสดีด้วยผมไม่เจอกันตั้งนานครับสวัสดีด้วยครับฟาดมาจังหวะนี้ติดชำนาญโบยี่ติดเผาไหม้แบบพิเศษใบไม่หมุนวนอีกโอ้โห ปราบมาตรงนี้ อาลี่แนะนำวักกุวักกุไง วักกุวักกุออฟตันไง จัดเลยลี่ ฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลจริงอาการเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงบ้านผมเช้าร้อนมากๆตอนเย็นฝนตกหนักเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนเป็นห่วงนะครับ จะได้เดี๋ยว แฟลชประกายแสงนะมาสุ่มกันนะครับผม Goketsu นี่เราต้องผ่านพ้นเดือนนี้ไว้ได้แล้วเดือนธันวาครับโกแฟลชประกายแสงครับเดี๋ยวรับสุ่มแบบเบิ่มๆเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับผมตรงนี้ครับเสาหลักเพลิงครับเอ็กซ์เบอร์เนอร์ครับสุดยอดแล้วยัดมาจังหวะนี้ซอมบี้แมนก็ลงไปนอนกับพื้นครับแล้วก็หูโดนอยู่ฝ่ายเดียวโดนอยู่ฝ่ายเดียวไง เอาที่มันประหยัดหน่อยสิพ่ออ๋อเหรอโทษที มัน ก็ใช้ได้ยาวๆไงใช้ได้ยาวๆประหยัดเลยหารเฉลี่ยออกมาถ้าเกิดใช้10 ปีตกวันละ1 บาท <laughs> มาหัวราชาไม่ยังไงโอ้โหเดี๋ยวนะ damage เมื่อกี้มันเท่าไหร่อ่ะพันล้านป่ะ ตัวเดียวอ่ะนะ เมื่อกี้เห็นป่ะ แท่งไฟผม อะไรยัง อยากอยู่ยอดเติมปัจจุบันพี่บัสหน่อยครับ เอ้ย ต้องไปดูในไลฟ์ต้องไปดูในไลฟ์เอานี่เราก็ไลฟ์อยู่นี่ว่ะ <laughs> เสียงความหวังประชืดประชืด ประชืด ประชืดแล้วอุใบไม่หมุนวนควงกันมาอีกแล้วโอ้โห แต่ดีนะไม่มีอะตอมแล้วตรงนี้เหลือแค่เอ็กซ์เบอร์เนอร์แอร์สุดยอดไฟกันหนาวซอมบี้เซลป้าบป้าบไปอย่างอันนี้น่าจะไม่เหลือรอดแล้วโอ้โหยังลงไปนอนอีกซอมบี้แมนลุกขึ้นมาอ้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่ ขี้เกียจเดินไปร้านออฟตัสต้องสั่งออนไลน์สั่งออนไลน์ได้ แค่ค่าเลนก็ 1,500 แล้วเอาเรื่องไงเอาเรื่องไงสนามแรงบิดมาตรงนี้ X-Burner อีกแล้วเสาหลักเพลิง X-Burner Air สุดยอดปาดมาเฮ้ยเมื่อกี้กระบองเหล็ก damage เท่าไหร่มีใครเห็นมั่ง เมื่อกี้ตัวเลขแบบโคตรเยอะ โคตรโหดโคตรอันตรายเพียงมาอย่ารอดูกระบองเหล็กจังหวะนี้ ดีครับไนท์บอท <laughs> มาเสียงความหวังปัดชืดปัดชืด ตึช ตึชแล้วไงโดนดิ โดนไปดิจังหวะนี้วรชาติดูเลือดคิงดูเลือดคิงตรงนี้ ไปยังไปไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ และเข้าสู่ turn ที่4ไงซอมบี้แมนลุกขึ้นมาจังหวะนี้ไงโอ้โหผมว่า ผมกระบองเหล็กก็ไม่ตุยด้วยนะเขามีโล่อยู่ด้วยแหละ สารักเพลิงอีกแล้วครับ ค่าสุดยอดละเอสเปอร์เนอร์แอร์อาชึม ใครรอดูคลิปหน้ารอดูได้เลยครับ400 ล้านครับ400 ล้านครับผมย้ำอีกทีครับ400 ล้านไม่มีใครทำได้ฮะ ไม่มีใครทำได้ครับณจุดนี้เซิร์ฟ4นะ โอ้โหโคตรเวอร์เวอร์จัดๆเอากรอบไปให้เขาตัดได้ ได้สิ ได้แหละสั่งเขามาเลย ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับใบมีดวนควงกันมาเปิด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 แล้วลงไปนอนไหมโอ้โหไม่ลงไปนอนเนี่ย ไม่ลงไปนอนเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งติดโล่ไหมล่ะไม่ติดโล่ด้วยอ่ะ ไม่ติดโล่ด้วยอ่ะสำหรับจีนอสนะครับผม ยัดหน้ามาจุดๆนี้โอ้โหรับอะไรกันอ้าวซอมบี้แมนไปหวานแล้ว เอาแล้วซอมบี้แมนได้ยังไง ใส่กลยุทธ์ตึงๆ 500M เลยเหรอเอาเรื่อง เอาเรื่อง สวัสดีครับพี่นะแวะมาทักทายสวัสดีจิรัตน์ด้วยครับไปยังมาจังหวะนี้700 ล้านหรือเปล่าวะ70 ล้านพอนะตี้ ใส่แว่นสี่ตาแล้วยังไม่พอเหรอ เอาจริงผมพากเนี่ยผมมองไม่เห็นผมไม่เห็น damage ครับ ผมพากผมมองไม่เห็น damage ฮะ <laughs> มืบนะไม่ใช่มองเห็น damage ไม่ค่อยชัดนะครับผมไม่ได้ใส่แว่นไง บ้าใส่แว่นอยู่แท้ๆแต่ไม่ได้ใส่แว่นมียี่ห้อไงเฮ้ยอะไรเนี่ย มาจังหวะนี้วรชาก็ใส่ซอมบี้แมนนะ ใส่เป็นซอมบี้แมนไงซอมบี้แมนก็ลงไปนอนไง ก็เหลือแค่เนี่ยเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวไง กำลังย้อนดูคลิปทำของลูเมียเมื่อวานเลยโอเคดีเลยอันนั้นคือดีจัด เพราะว่าจูเลียส MDK 100,000 โอเคงั้นเดี๋ยวลองสั่ง ใช้โค้ดด้วยนะ <laughs> ไม่มีโค้ด NuTty Flash นะไม่มีโค้ด NuTty Flashy Flash นะ เอาไปหาโค้ดเอาโค้ดมันมีหลายโค้ดอยู่ติดโล่ไปแล้วครับ คือตอนนี้ทุกคนในบ้านมาหาผมไม่เว้นเวลาให้ผมอยู่คนเดียวเลยไอ้มันจะมีแต่ส่วนใหญ่โรงพยาบาลจะมีช่วงเวลาเยี่ยมคนไข้นี่ อะไรวะ <laughs> ก็เขาไม่ได้สปอนน่ะโอ้ติดโล่ไปแล้วครับสำหรับกระบองเหล็กครับแล้วเสียงความหวังมาประชิดมาจังหวะนี้ประชิดไงประชิดแล้วยังไงโล่ไม่หายด้วย โล่ไม่หายด้วยฟาดไปก็เท่านั้นเลยเพราะติดโล่อยู่ดี นึกว่าเขาจ่ายมาไม่ มี เรายังไม่ตึงขนาดนั้นเรายังไม่ตึงขนาดนั้น มาวรชาติต้องไปหวาดได้แล้วคิงเสียงความหวังไง หวังอะไรอ่ะโอ้ติดโล่อีกแล้วอ่ะ และเข้าสู่ turn ที่7ฮะ X Burner Air สารเพลิงขั้นสุดยอดยิงมาติดโล่ไหมเนี่ย กระบอง บอกไม่ติดโล่เว้ย ไม่ติดโล่เว้ยขอไล่ตีอีกทีหนึ่ง X Burner Air ขั้นสุดยอดมาอีกแล้ว ปึ๊บมาแต่อัปเดตสติ๊กเกอร์แล้วนะสำหรับสมาชิกนะครับมีลูเมียแล้วนะลองกดมาเล่นกันได้นะครับสติ๊กเกอร์มีลูเมียแล้วครับอัปเดตมาแล้วนะครับ แต่ใครอยากได้ เนโรใครอยากได้เนโร มาดูกันได้คุยกันได้ อยากได้เนโรส่งภาพกันมาได้ส่งภาพกันมาได้นี่ลูเมียมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวบางคนดูไม่ออกมันคือตัวอะไรมันคือลูเมียนั่นเองนะครับผมวรชา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหตายไปแล้วเรียบร้อย part 1โก ให้โล่แบบไหนครับพี่นัตตี้เดี๋ยวต้องรอดูตัวมาครับน้องปอน พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจพี่ค่อยจำไม่ได้ด้วยแหละแฟดเท่สุดแล้วใช่แฟดเท่สุดแล้วตอนนี้แฟด UR คือโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วติดโล่ไปแล้วสำหรับจีนอสวรชาอีกทีหนึ่งวรชาอีกทีหนึ่งเอาเรื่องกระเบื้องแตกไหมล่ะเอาเรื่องกระเบื้องแตกไหมล่ะมาเข้าสู่ turn ที่9 turn ที่9ฮะ โก part 1ให้โล่แบบไม้กางเขนครับโอเคครับอัลลี่ขอบคุณครับ มา วรชาคล้ายๆ buff โกล่างแรก โอเคปึ้มไปจบยังติดโล่ก่อน turn ที่10ยังอะ Goketsu มีแค่ rune ดาบแดงที่เจาะได้ครับโอเค และเข้าสู่ turn ที่10 X Burner ขั้นสุดยอด เสาหลักเพลิงในที่สุดก็ถึง turn ที่10มียุง UR ด้วยนะพี่อ๋อใช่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 วรชาจบได้แล้วมันจบแล้วนายจบหรือยังเรียบร้อยจบ turn ที่10แล้วโอ้โหและนี่คือ กระบองเหล็ก คลิปรีวิวจีนอสแต่เอากระบองเหล็กแบกกัน turn ที่ 10 เลยครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด Subscribe แล้วคลิปหน้าเจอกันสำหรับพลัง 400 ล้านคนเดียวในเซิร์ฟ SEA ก่อน Goketsu เข้าวันที่ 31 Goketsu เข้าวันที่ 1 แต่ว่ารีวิว 400 ล้านวันที่ 31 โอเค เข้าใจตรงกัน บ๊ายบาย เจอกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ